สวัสดีครับ UpQALYS นะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ เป็นชุดปรับฟันขาวนะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่ง ก็คือชุดฟอกฟันขาวนะครับ นะฮะวันนี้ก็คือเป็น Teeth Whitening Kit นะครับ Beautiful Smile นะฮะฟันขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ สังเกตได้ใน 5-7 วันนะครับ คุณภาพเราส่งออกยุโรปนะครับ ปลอดภัยมีใบรับรองด้วยนะครับ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ที่สำคัญ เราใช้ non peroxide นะครับ ไม่ใช้สารเปอร์ออกไซด์นะครับ ซึ่งอาจเกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ชุดปรับฟันขาวหรือชุดฟอกฟันขาวนะครับ มาพร้อมกับ packaging ที่ดูทันสมัยนะครับทำให้น่าใช้ยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูเรียบง่ายนะครับ แต่ว่า หรูเนาะนะครับ แล้วก็ยังมาด้วยอุปกรณ์สำหรับใส่โมนะครับ เราดูข้างในเนาะ นะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์สำหรับใส่โมนะครับ ก็คืออันนี้ แล้วก็ โมพิมพ์ฟันอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็คือข้างในนะครับ เปิดออกมาข้างในมันจะมี เป็นแม่พิมพ์นะครับ หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็มีเครื่องฉายแสงสีฟ้านะครับ คุณภาพระดับพรีเมียมนะครับ ข้างในก็จะมี 6 หลอด ขนาด 6 หลอดด้วยกันนะครับ มาพร้อมกับ เจลช่วยปรับฟันขาวนะครับ ของเราเราใช้ non peroxide นะครับ ในยุโรปแถบยุโรปนะเขาก็ใช้กัน นะครับ ก็คือเราให้มาทั้งหมด 4 อันนะครับ ชุดนี้นะครับก็คือใช้ปรับฟันขาวที่มี ขออภัยครับ ใช้ปรับฟันที่มีสีเหลืองนะครับ หรือว่าใช้ช่วยขจัดคราบชากาแฟ ไวน์นะครับ หรือคราบที่เกิดจากการสูบบุหรี่ ได้เหมือนกันนะครับ